เดี๋ยวเราไปหาดปลากันไหม
เออไปดิซื้ออาหารปลาด้วย
เอ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันตรงนี้นะ
โอเคเดี๋ยวเรามา
บ๊ายบาย ไปถ่ายตรงนี้ไหม ได้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ฉันเจอแล้วที่คุณต้องการอ่ะผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
วิวสวยเนาะ สวยมากเลยอะวิวดีมากภูสูงเชียว
สวัสดีค่ะน้องพี่เป็นโมเดลลิ่งเนาะพี่จะมาติดต่อให้น้องโปรโมทสินค้าพี่อะเนาะพี่ขอ contact ได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคฮะเดี๋ยวพี่อยากจะติดทักหารายละเอียดกันเนาะจะแจ้งไปอีกทีนะคะขอบคุณมากนะ
ได้ค่ะ ค่ะ
เธอเมื่อกี้ใครเหรอ
เมื่อกี้โมเดลลิ่งมาติดต่องานอะ
อ๋องานเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
เราไปเที่ยวกันต่อไหม
ได้ได้
แล้วก็พร้อมนะน้องแบบพร้อมนะจ๊ะ
พร้อมค่ะ
เอาครับ
เริ่มเลย หนูเปิดไหล่หน่อยลูกเปิดไหล่กว้างๆเลย
มันจะไม่โป๊ไปหรอคะ
ไม่โป๊หรอกลูกเราในผลิตภัณฑ์และก็นางแบบเนอะถ้าหนูอยู่นู่นสวยหนูต้องโชว์หน่อยสิลูก เข้าไปใกล้สิลูกขึ้นมาตากล้อง
มันใกล้ไปไหมคะ
ไม่หรอกลูกไม่เป็นไร
มันเอ่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวขยับมาหน่อยก็ได้อ่ะเปิดฝาแบบลองใช้ครีมอะไรอย่างนี้นิดนึง แล้วแบบมันก็น่าจะใช้อะไรอย่างนี้เซ็กซี่หน่อยลูกยิ้มแบบเอื้อเออสวยอะไรอย่างนี้
นะครับ
เออดีมากดีไหมลูกได้ไหมลูก ได้ไหมได้ไหม
ได้ครับได้ครับสวยครับสว้ย
ได โอเค อ่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดนะคะลูกแล้วก็ออกมาพี่น้องถ่ายชุดหนึ่งโอเคนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
ไม่ต้องปิดหรอกลูกไม่ใครเห็นเปิดไว้นั่นแหละไม่เป็นไรหรอกลูก
มันจะดีเหรอคะ
ไม่เป็นไรจ้าไม่มีใครเห็นเดี๋ยวพี่ดีเฝ้าเนาะ เชิญห้องนู้นเลยนะลูกนะ ฮัลโหลจ้า
ฮัลโหลพี่คะเงินค่าตัวหนูเมื่อไหร่จะได้คะ
เดี๋ยวพี่โอนให้นะ แต่ว่าหนูจะต้องถ่ายโปรโมทสินค้าพี่อีกหนึ่งชิ้นนะ
สินค้าอะไรคะ
สินค้ามาคราวที่แล้วเลย
เหมือนว่าจะไม่ได้แล้วค่ะมันแบบโป๊เกินไปอะค่ะ
ถ้าหนูไม่ถ่ายนะพี่จะเอาคลิปหลุดหนูโพสต์
คลิปหลุดอะไรคะพี่แอบถ่ายหนูเหรอคะ มันเสื่อมเสียต่อชื่อเสียงหนูนะคะ
พี่ต้องการเงิน ถ้าหนูไม่ถ่ายพี่พี่จะโพสต์แน่ คอยดู
พลอยคือเราไปถ่ายงานโปรโมทสินค้ามาแล้วแบบพี่เขา พี่เขาถ่ายคลิปหลุดเราอะเราทำยังไงดีอะเราไม่รู้จะไปปรึกษาใครอะ
แพลวไม่ต้องกลัวนะ แพลวจำไม่ได้หรอกวันที่เราไปอบรมวันนั้นน่ะ
โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะในส่วนของการป้องกันภัยการค้ามนุษย์จากสื่อออนไลน์นะลูกจำไว้เลยนะลูกถ้าหนูนะคะเป็นผู้ประสบพบเจอเหตุ หรือว่าหนูตกเป็นเหยื่อเองนะคะให้หนูโทรไปในเบอร์ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็คือเบอร์ 1300 นะลูกนะทวนอีกครั้ง ถ้าเราเป็นผู้ประสบพบเจอเหตุ หรือว่าเราเนี่ยตกเป็นเหยื่อเอง ให้เราโทรไปที่เบอร์อะไรคะ อีกครั้งหนึ่งลูก โอเคนะฮะจำไว้เลยนะคะถ้าเราเป็นผู้ประสบพบเจอเหตุหรือว่าเราตกเป็นเหยื่อให้โทรไปก่อนเลยครับ 1300 เดี๋ยวเขาจะให้คำปรึกษาหนูเองนะฮะ
วันนั้นน่ะที่พี่วิทยากรเขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องการคุกคามอะไรแบบเนี้ยให้โทรไป1300ได้เลยแกลองโทรไปไหม ไม่เป็นไรนะ
ศูนย์ช่วยเหลือสังคม1300จังหวัดราชบุรียินดีให้บริการครับมีความประสงค์ที่จะขอความช่วยเหลือในเรื่องใดครับ
คือหนูไป รับงานถ่ายโปรโมทสินค้ามาค่ะแล้วแบบพี่เขาแอบถ่ายคลิปหลุดหนูอะค่ะพี่พอมี พอให้คำปรึกษาหนูได้ไหมคะแบบ หนูไม่รู้จะปรึกษาใครจริงๆอะค่ะ
ครับเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวพี่ขอทราบชื่อนะครับนามสกุลที่อยู่แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมก่อนครับนะครับ
ได้ค่ะ
หลังจากได้รับทราบข้อมูล เจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคม 1300 ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการให้ความช่วยเหลือเด็ก ทั้งกระบวนการทางด้านกฎหมาย และกระบวนการทางสังคมสงเคราะห์ เพื่อเยียวยาฟื้นฟูจิตใจเด็กต่อไป